ขอบคุณนะครับจากทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับบริษัทไอรอนคลาสจำกัดในในนามของทาง ที ที เอ็ม ซี สี่ ไทยแลนด์แล้วก็เป็นจังเช่นระยองโดยคุณสุริยงวงศ์ชมพูครับบริษัทอเวนเจนกรุ๊ปครับจำหน่ายวิทยุสื่อสารครบวงจรบริษัทแคมมี่สี่คูณสี่จากสุราษฎร์ครับจำหน่ายตรงจากของครับรถยนต์แบบครบวงจรเอ็มทีเจริญยนต์ครับจำหน่ายรถยนต์รถบรรทุกมือสองจากคุณบรรทุกผ่านสีแล้วก็รวมไปถึงทางบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์จำหน่ายรถมือสองนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีโดยหอการประธานหอการค้าของอุบลราชธานีครับเสนายมงคลจุลทัศน์นะครับก็หนึ่งอินเจ็ตรับออกแบบและจัดทำสติกเกอร์และสื่อประชาสัมพันธ์แบบครบวงจรคุณธีรยุทธ์จันทร์ชัยศรีครับในนาม พี ที สี่คูณสี่ หรือยูนิคอน รวมไปถึงทาง เอ ดี เอ็ม สี่คูณสี่ แอคเซสซอรี่โดยคุณปฐมพงษ์ชัยสุราชครับ ก็ตัดภาพมาตรงนี้จากผู้สนับสนุนรายการแล้วเกมการแข่งขันตอนนี้ค่อนข้างจะโล่งแล้วนะครับพี่มณฑลครับ
ครับ ครับก็มาชมการแข่งขันในสนามกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังลากวินไปคล้องสายเบลอยู่นะครับ ดาวลงอีกสักต้นไหมเดี๋ยวเอา ไอ้ น้องเอาไว้เผื่อ ทีมหลังบ้างนะต้นไม้เดี๋ยวหมด
กอกอนี้นี่เล็กกว่ากอใหญ่ที่ขาดเลยครับโอ้ทีมนี้ครับ ดูแล้วจากการออกแบบของหมายเลขแปดครับ
มาตั้งแต่ครับ
เขาเลือกที่จะวินตั้งแต่ไกลๆเลยนะครับ
เพื่อเพื่อไม่ต้องมาต่อข้างหน้ามันจะจมอ่ะพี่พี่เบือก
อ๋อ นี่ครับออกแบบแบบนี้ครับไม่ต้องมาจ่อรอตรงจุดประทัดตรงนี้ครับที่ว่าเป็นเป็นบ่อโม้ปูนขาวของผมเนี่ยนะ
ครับ ใช่
ครับ
เดี๋ยวผมจะต้องไปเอารถเออรถบิ๊กปูนมามามาเอาปูนตรงนี้ออก ไม่ไม่ต้องผสมแล้วครับ
เลือกดึงไกลเลยนะครับดึงไกลเลย
วินวินมาตั้งไกลเลยครับไม่ต้องรอ
รอเพื่อนขอน้ำตกไปด้วยเอาเอาไปด้วยเอาไปด้วยนี่ออกแบบไว้ดีครับ
ประเภททีมครับเป็นพี่เผือกต้องเอาเพื่อนไปด้วยนะครับ
ครับผม
อุปกรณ์ในสนามก็ต้องเก็บกลับให้หมดนะเหมือนเราไปเที่ยวป่าครับห้ามทิ้งขยะไว้ในป่า
นี่ครับ พี่มณฑลเกิดปัญหาแล้วครับอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราวิ่งแล้วเนี่ยมันไปพันหมดแล้วครับล้อหน้าล้อหลัง
อ๋อนั่นบ้าไปแล้วนะครับ วินพันล้อแล้วครับ อ่า วินพันล้อนะครับ
งานงอกครับเนี่ยครับ ตอนที่เติมไปตอนที่ตัดออกตัวไปมันพันล้อมันล้อตะขาบมันตะกุยครับงานงอกกันมาต้องให้สัญญาณดีๆนะ
ครับ ระวังนะครับระวังด้วยนะครับ
ให้สัญญาณกันดีนะทีมงานนะครับ
ให้สัญญาณนะครับไปอ่า
โอเคครับ
อ่าโอเคเพราะว่ามุดอยู่ใต้ท้องให้สัญญาณกันด้วย เพื่อนักแข่งอ่า จะได้ปลอดภัยกัน ทุกคน คันที่สามกำลังขึ้นแล้วโอ้โห
คันที่สามแล้วที่สองคันที่สาม
คันที่สองคันที่สองเป็นคันที่สามด้วยพี่ คันที่สองเป็นเป็นคันที่สามขึ้นมาด้วยใช่ไหม เอาเอาสองมาด้วยเลย
ลงมือแล้วครับ เพื่อนต้องให้สัญญาณแล้วครับต้องกลับมาให้สัญญาณเพื่อนนะครับ ยังไงครับ ติดครับ
นี่ถือว่าไปเที่ยวป่าเราจะทิ้งเพื่อนไว้ในป่าไม่ได้นะครับพี่บัวก็เพื่อนกลับบ้านด้วย
ใช่ครับ อย่างนี้ออกแบบมาดีครับออกแบบมาดีแต่
ครับ
ถือว่ามีไอเดียดีนะครับสำหรับทางหมายเลขแปดครับเจคันคำ เอส พี สันอะไหล่ยนต์ช่างแต้ม ช่างเสริม
ขึ้นแล้ว
ช่างเสริมสายสาม เอ พี เอ แอนด์ พี Shop เอ ดี เอ็ม ช่าง